Isuzu D-Max ตัวสูงรุ่นนี้ท็อปสุด รุ่นนี้ขายดีเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับ มีเท่าไหร่ก็ไม่พอ จะสวยแค่ไหนมาชมกันครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับณรงค์ที่บริษัท SOMYONG CARCENTER อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ณรงค์จะพามาชมรถนะครับ Isuzu D-Max นะครับตัวสูงนะครับ Hi-Lander นะครับ คันนี้นะครับ Isuzu D-Max All New SPACECab นะครับ Hi-Lander 1.9 DDI DVD Z นะครับตัวนี้นะครับเป็นตัว Z นะครับซึ่งเป็นตัวท็อปของIsuzu นะครับ คันนี้ปี 2016 นะครับราคาขายอยู่ที่ 499,000 บาท ถือว่าถูกมากนะครับ คันนี้สวยเดิมทุกจุดนะครับอ้าวเริ่มต้นจากด้านหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะพาชมรอบคันก่อนนะครับ ด้านหน้าของตัวรถนะครับ ถ้าตัว Z นะครับตาไฟของเขาจะมีเหมือนกับลูกแก้วนะครับ ตรงนี้นะครับสวยมากนะครับ ถ้าเปิดกุญแจขึ้นจะมีไฟขึ้นตรงนี้เลยนะครับ กระจังหน้านะครับจะเป็นโครเมียมนะครับ ตัดดำนะครับ นะครับ ชัดเจนเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Isuzu นะครับ เป็นสีโครเมียมนะครับ ตัวนี้นะครับ ทะเบียนนะครับผบ9035 อุบลนะครับ คันนี้เป็นรถจังหวัดอุบลนะครับ ตัวนี้จะไปได้ในส่วนของไฟตัดหมอกนะครับ ตัวนี้จะมีครอบไฟตัดหมอกตัวนี้สวยมากนะครับ สีโครเมียมนะครับ ตัดดำนะครับ สวยลงตัวมากนะครับ ยางนะครับ เปลี่ยนให้แล้วนะครับ เป็นยางใหม่ ๆเลยนะครับล้อแม็กเนี่ยล้อแม็กอลอยจากโรงงานเลยนะครับ เดิมกริปเลยนะครับคันนี้เดิมทุกจุดนะครับ นะครับ ไฟเลี้ยวนะครับจะอยู่ด้านข้างของกระจกมองข้างนะครับ กระจกมองข้างก็จะเป็นสีเทานะครับ ตัดดำนะครับ ลงตัวมากนะครับ มือจับเปิดประตูนะครับ ก็จะเป็นโครเมียมนะครับ สวยกริบเลยนะครับ ตัวสูงนะครับก็จะมีบันไดขึ้นนะครับ ก็เรียกว่าบันไดด้านข้างนะครับขึ้นนะครับ ขึ้นง่ายสะดวกสบายนะครับ ตัวนี้เป็นแคปเปิดได้นะครับเนี่ยนะครับเป็นแคปเปิดได้นะครับ สวยกริบเลยนะครับ รุ่นนี้นะครับบอกได้เลย มีเท่าไหร่ก็ไม่พอนะครับ นะครับ ชมด้านท้ายนะครับของตัวรถนะครับว่าจะได้อะไรบ้างนะครับ ด้านท้ายนะครับของเขานะครับก็จะมีนะครับกล้องมองหลังให้นะครับ กล้องมองหลังนะครับตัวนี้นะครับกันชนท้ายนะครับกริปเลยนะครับกันชนท้ายนะครับ ไฟท้ายนะครับก็จะมี ตรงเหลี่ยมๆแบบนี้นะครับ มันจะเป็นรูปร่างเหลี่ยมแบบนี้นะครับ สวยนะครับ ตัวนี้ปี 2016 นะครับบอดี้จะเป็นแบบนี้นะครับ นะครับฝาท้ายนะครับเบาหวิวเลย นะครับเบาหวิวเลยนะครับแม็กไลเนอร์ยังสวยๆเลยนะครับแม็กไลเนอร์นะครับ ไฟถอยนะครับจะมีไฟดวงที่3นะครับอยู่ที่หัวเก๋งนะครับเดิมกริปนะครับน็อตยังอยู่ในจุดเดิมทุกจุดเลยนะครับคันนี้ พาชมรอบคันแล้วนะครับจะพาชมด้านในว่าจะสวยขนาดไหนชมกันครับพามาชมด้านในนะครับว่าจะสวยขนาดไหนนะครับตัวนี้เบาะจะได้เป็นเบาะผ้านะครับเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับตัดลายนะครับตัวนี้จะเป็นดำเทาออกดำเทานะครับพวงมาลัยจะได้3ก้านนะครับ พวงมาลัยเป็น3ก้านนะครับกริบๆเลยสภาพด้านในเนี่ยตีให้ 90% เลยนะครับเกือบ100เลยนะครับเพราะว่าสวยกริบเลยนะครับ คอนโซลหน้าเนี่ยของเขาจะปี 16 จะเป็นแบบนี้นะครับคอนโซลหน้านะครับแล้วก็นะครับตัวนี้จะเป็นระบบเครื่องเสียงนะครับ AM FM นะครับระบบแอร์จะเป็นปรับ manual นะครับ นะครับระบบแอร์จะเป็นปรับ manual เกียร์จะได้เป็นเกียร์6 speed นะตัวนี้คุ้มนะครับบอกได้เลยคุ้มมากนะครับ คุ้มมากเลยนะครับตัวนี้จะมีแอร์แบ็กให้คู่หน้านะครับกริบเลยนะครับแอร์แบ็กคู่หน้าให้นะครับสภาพรถคันนี้บอกว่าสวยเดิมจริงๆนะครับถ้าใครได้ไปนี่คุ้มมากนะครับ ชมเลขไมล์กันเลยนะครับเนี่ยครับไมล์ของเรานะครับ สวยกริบเลย พาชมรอบคันแล้วภายในของตัวรถนะครับแล้วทีนี้มาดูใต้ฝากระโปรงคันนี้นะครับว่าจะสวยและเดิมขนาดไหนคันนี้นะครับเป็นเครื่อง 1.9 นะครับ 1.9 ลิตรเนาะนะครับเนี่ยครับ สวยกริบเลยนะครับได้ไปในเบรก ABS นะครับป้องกันเบรกล็อกนะครับเนี่ยนะครับตัวนี้นะครับถ้าตัว Z เนี่ยได้เลยนะครับได้เป็นระบบเบรก ABS นะครับทุกอย่างเดิมทุกจุดนะครับเพจยังอยู่ในจุดเดิมนะครับเพจเนี่ยยังอยู่ในจุดเดิมนะครับจับได้ดูได้เลยนะครับไม่ได้ยิงใหม่แน่นอนนะครับยืนยันโครงสร้างเดิมนะครับน็อตไม่มีขยับเลยนะครับน็อตฝากระโปรงไม่มีขยับเลยคันนี้สวยเดิมกริบเลยนะครับคานหน้าเป็นคานเดิมนะครับฝากระโปรงเดิมนะครับทุกจุดเลยนะครับเนี่ยนะครับมอกยังอยู่ครบนะครับแผ่นเพจอะไรยังอยู่ครบเซตเลยนะครับยืนยันโครงสร้างเดิมเลยนะครับคันนี้ ย้ำโปรโมชั่นของบริษัท SOMYONG อีกครั้งหนึ่งนะครับ บริษัท SOMYONG CARCENTER นะครับ นะครับถ้าลูกค้าเครดิตดีนะครับคันนี้จัดฟรีดาวน์ไปเลยเราจะฟรีในส่วนของค่าจัดค่าโอนภาษีพรบให้เลยนะครับลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับเรามีบริการรับทำสัญญานอกสถานที่ทั่วประเทศนะครับออกรถได้ทั่วไทยนะครับจัดส่งให้ทั่วประเทศนะครับลูกค้าไม่ต้องห่วงนะครับตอนนี้นะครับใกล้จะถึงสงกรานต์แล้วนะครับต้องรีบหน่อยนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ขายดีนะครับเป็นรุ่น Isuzu D-Max All New SPACECAB HI-Lander 1.9 DDI ตัว Z นะครับ Z DVD นะครับตัวนี้ถือว่าท็อปแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับณรงค์ ที่บริษัท SOMYONG CARCENTER ได้มีแรงทำคลิปต่อๆไปให้กับลูกค้าได้รับชมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ